วันนี้ ครูโด่งจะพามาชม เหรียญ สองสีอีกหนึ่งเหรียญหนึ่งประเทศนะครับนั่นก็คือเหรียญสองสีของประเทศสเปนนะครับของประเทศสเปน ปีคริสตศักราชสองศูนย์ศูนย์สองนะครับ นี่ครับผม ด้านหน้าก็จะเป็น รูปของบุคคลสำคัญของประเทศสเปนนะครับแล้วก็จะมีลักษณะดาว โดยรอบเหรียญ มาดูขอบของเหรียญนะครับก็จะมีเลขสองแล้วก็จะมีดาวอยู่นะครับนี่คือการออกแบบนะครับแล้วก็จะเป็นเฟืองจักรโดยรอบเหรียญนะครับส่วนด้านหลังของเหรียญ นี่ครับผมก็จะเป็นสองยูโร สองยูโรนะครับเลขสอง บริเวณตรงกลางเหรียญนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ครูโด่งสะสมเอาไว้นะครับจริงๆครูโด่งมีสะสมเอาไว้หลาย เกือบเกือบร้อยประเทศแล้วก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญสองยูโรปัจจุบันนะครับก็ ถ้าเทียบกับเงินบาทไทยก็โดยประมาณนะครับ แปดสิบบาทไทย ก็อยู่ที่ราวๆนี้แหละครับ ก็ขึ้นอยู่กับอัตราการแลกเปลี่ยนของแต่ละวันด้วยนี่ครับผมสองยูโร นี่ครับผมถ้าเกิดวัดขนาดกับเหรียญสิบบาทของไทยนะครับวัดขนาด ก็คือเท่ากันเลยนะครับผมเท่ากันเลยนะครับ จะแตกต่างจากเหรียญ ประเทศอื่นๆที่ครูโด่งเคยนำมาให้ชมนะครับเช่นเหรียญแอฟริกานี่ก็แตกต่างกันเยอะก็ลองลองดูนะครับถือว่าเป็นการได้เห็นของสะสมที่ครูโด่งเก็บเอาไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าครูโด่งจะนำเหรียญประเทศอะไรเข้ามาให้ชมก็เข้ามาดูกันนะครับอันนี้เป็นเหรียญสองยูโรประเทศสเปน